Can't you remember? Can't you? Can't you remember? Can you believe in my memory? Yeah. Oh, can you believe I am for real? Can you believe I am for real? Can you believe? Can you believe? Can't you? Can't you remember? Can't you? Can't you remember? Can you? Can you? Believe? Can you believe?
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมมาเดินบางแสนเมืองนอกนะคะ <laughs> เมื่อกี้ถ่ายรถไฟอยู่แล้วก็บอกรถไฟมาพอดีเลย เดี๋ยวจะพาลงไปชมข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ
There's lots of sand on the beach.
Another train?
ใส่รองเท้าตัวเองนะทรายเข้าบ่อน
There's nothing that you
Okay, that's okay. We'll take our shoes off.
Let's go, Kelly.
เอาหัวมุดทรายซะแล้ว หัว
You want your shoes off, Em?
สระผม สระผมยังไงวะ ลองเดินไปทางโน้นก่อน ดีนะใส่รองเท้าคู่นี้มา เดินทรายเดินน้ำค่อยยังชั่วหน่อย โอ้มันมีหาดทรายให้เล่นนะ
Mama, I'm hungry. That's the problem because it said there's back.
นี่เรามาเดินชายหาดแล้ว หินทรายเยอะมาก น้ำใสมาก โอ้ถ้าร้อนมากๆนี่ลงเล่นได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำไหม โอ้ขอเอาหน้ากากออกแป๊บนึง สวยมากเลยอ่ะ นี่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะเนี่ย ขับรถมาแบบ10เกือบ15 นาทีเอง โอ้น้ำใสมากเลยเพิ่ง เคยมาครั้งแรกจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ห่างจากบ้านเลย โอ้เมื่อกี้รถไฟมาตั้งท่าไม่ทันเกือบตั้งกล้องไม่ทัน <chuckles> รถไฟมาสวยมากเลย อันนี้ชื่อว่า Carkeek Park นะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านอ่ะดีมากเลย ชายหาดเหมือนทะเลบางแสนเมืองไทยเลยอ่ะ ที่นี่แบบสวยสวยมากจริงๆ ไม่มีใครลงเล่นน้ำนะเพราะว่าอากาศเย็น อากาศเมื่อวันสองวันมานี้อากาศเหมือนจะเริ่มหนาวนะคะ ตอนกลางคืนน่ะรู้เลยว่ามันหนาวมันเย็นลง เมื่อกี้ถ่ายวิดีโอทันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปเมื่อกี้สวยมากเลย จะให้ดูน้ำแบบใสมากเลยนี่คลื่นแรงมาก ว้าว โอ้ อย่างเงี้ยไม่ต้องไกลไม่ต้องไปไกลถึงเมืองไทย <chuckles> โอ้คลื่นมาเป็นพักๆเลย เห็นเรือสองลำอยู่โน่นไกลน่าจะเป็นเรือเฟอร์รี่ที่ข้ามเกาะ ไม่รู้ว่าในวิดีโอเนี้ยมันจะเห็นหรือเปล่ามันน่าจะเห็นอยู่นะ นี่มีลำธารเล็กๆไหลไปด้วย มีเป็ดเล่นน้ำหน่อยนึง วิหก ไอ้นี่ทางรถไฟ สวยอ่ะมันบอกว่า มันเลียบน้ำ เป็นทางโค้งทางเว้า สวยมากเลย ไม่รู้ในวิดีโอ ในวิดีโอก็น่าจะเห็นได้ชัดหน่อย น้ำขึ้นแรงนั่นเนี่ยได้กลิ่นน้ำเค็มเลย เป็ดจะไล่ไหมเนี่ย เรียงแถวมาเลยกี่ตัวนะ5 6 7 8 9 10พอดี แต่อีกตัวไม่ยอมมากับเพื่อน กลิ่นน้ำเค็มเนี่ยโอ้โหแบบ ชัดเลย มีตะไคร่น้ำเยอะแต่น้ำใสนะ